ครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ทักษะการวางเปตองนะครับ โดยที่หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการจับลูกเปตองนะครับ ขั้นตอนการโยน ลักษณะการยืนโยน การนั่งโยนนะครับ แล้วก็ฝึกการควบคุมการแกว่งแขนโดยการโยนยางแล้ว ครับวันนี้แบบฝึกที่1นะครับ ก็จะเป็นการวางวอร์มนะครับ การวางวอร์มคือให้นักกีฬาโยนครบ3ลูกเข้าในวงกลม แล้วก็นะครับหรือ2ลูกนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเส้นนะครับจะเป็นการโยนระดับสไลด์ครับ half drop ก็ได้ จะยืนหรือนั่งก็ได้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนวงนะครับเปลี่ยนวง โดยวงเราจะทำเส้นวงกลมนะครับ ประมาณ1เมตรนะครับรัศมี ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่2ครับก็โยนวอร์มไปเรื่อยๆเป็นการเตรียมร่างกายสู่การฝึกนะครับ